สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการ ลงสินค้าตัวอย่างที่ครีเอเตอร์นะคะ ขอสินค้าตัวอย่างมาแล้วนะคะ ว่าลงยังไงนะคะ หลังจากที่เราขอตัวอย่างสินค้ามาแล้วนะคะ เราจะลงยังไงนะไปดูกันเลยนะคะสำหรับครีเอเตอร์ท่านไหนนะคะ ที่ขอตัวอย่างสินค้ามาแล้วนะคะ แล้วไม่ลงสินค้าตัวอย่างที่ขอมาจากร้านนะ ภายใน 14 วันครีเอเตอร์จะโดนอะไรบ้างไปดูกันนะคะ อันแรกเลยนะคะ ถ้าคุณไม่ลงสินค้าไม่สร้างเนื้อหาที่ได้รับจะเกิดอะไรขึ้นหากคุณไม่ลงไม่สามารถสร้างเนื้อหาหลังจากได้รับตัวอย่างสินค้าฟรีมาแล้วนะคะนี่นะคะ ก็จะส่งผลให้คะแนนการสร้างเนื้อหาของช่องของเรานะคะ ลดโอกาสในการรับตัวอย่างสินค้าในอนาคตนะคะ ก็คือ คุณจะขอตัวอย่างสินค้าจากร้านอื่นไม่ได้นะ ถ้าคุณไม่ทำคลิปวิดีโอลงในช่องตัวเองนะคะ ระหว่างที่เรายังไม่ลงคลิปวิดีโอนะคะ TikTok จะแจ้งเลยนะคะว่าให้คุณลงคลิปวิดีโอก่อนนะคะนี่นะคะครีเอเตอร์ท่านไหนที่ขอตัวอย่างสินค้าฟรีจากร้านค้าอื่นๆ แล้วดองสินค้าไว้ไม่ยอมลงสินค้าระวังนะคะ อนาคต ช่องของคุณอาจจะถูกลดการมองเห็นหรือว่าอาจจะโดนปิดช่องไปเลยนะคะ เพราะว่า TikTok มองว่าช่องคุณไม่มีคุณภาพ ขอตัวอย่างสินค้ามาแล้วคุณไม่ยอมรีวิวสินค้าให้ร้านค้านะคะ วิธีการลงสินค้าตัวอย่างในช่องของเรานะคะ มีวิธีการทำยังไงไปดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราเข้ามาในช่องของเราก่อนนะคะ จากนั้นเราไปที่ TikTok Shop Creator Center ตรงนี้นะคะ พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ เราก็ไปที่ชุดเครื่องมือตรงนี้นะคะ จัดการตัวอย่างสินค้าอันนี้นะคะ จากนั้นมาดูนะคะนี่นะคะ เป็นตัวอย่างสินค้าที่เราต้องลงคลิปวิดีโอนะคะ มี2ชิ้นนะคะที่เราต้องลงนะคะ วันนี้เราจะมาลงชิ้นแรกก่อนนะคะ ส่วนใครที่อยากรู้ว่าที่ขอไปแล้วสถานะเป็นยังไงเรามาดูที่คำสั่งซื้อตรงนี้นะคะ นี่นะคะก็จะขึ้นสถานะว่ารอการอนุมัตินะคะ ถ้าเกิดว่าร้านค้าอนุมัติเขาจะอยู่ระหว่างการจัดส่งก็จะเป็นอีกสถานะหนึ่งนะคะ อันนี้เขาส่งมาให้แล้วก็จะไปที่ต้องมีเนื้อหาตรงนี้นะคะ นี่ค่ะมี2ชิ้นนะที่เราขอมาแล้วแล้วร้านค้าส่งมาให้นะคะ เขาจะบอกเวลานะคะว่าเหลือกี่วันนะเราถึงจะลงคลิปได้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปที่การสร้างตรงนี้นะคะ สามารถลงได้2วิธีนะ Camera หรือว่า CapCut 2 ตรงนี้ก็คือตัดผ่าน CapCut นะ แต่ว่าอันนี้เราทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะลงผ่าน Camera ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เขาจะบอกว่าเพิ่มสินค้าหรือไม่เรากดเพิ่มไปเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ การเพิ่มสินค้าก็คือจะเพิ่มตัวสินค้าที่เราจะรีวิวตัวสินค้าตัวอย่างที่ร้านค้าส่งมาให้เนาะ เราก็กดเพิ่มไปเลยนะคะ นี่นะคะ พอมาหน้านี้นะคะ เราสามารถสร้างคลิปวิดีโอผ่านหน้า TikTok ไปเลยก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะเอาคลิปวิดีโอที่เราทำไว้แล้วนะคะ โดยกดเพิ่มตรงนี้นะคะ นี่นะอันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่เราทำไว้แล้วนะคะ เราก็กดถัดไปเลยนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราอัปโหลดแล้วนะคะ เราก็กดถัดไปเลยนะคะ พอมาหน้านี้แล้วนะคะ เราก็ใส่ชื่อวิดีโอเข้าไปนะคะ เป็นคำอธิบายเนาะแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเราลงคลิปปกติเลยนะคะ หลังจากเราใส่ชื่อวิดีโอแล้วก็ใส่แฮชแท็กเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราเพิ่มลิงก์สินค้าของร้านค้าไปแล้วเนาะจากนั้นนะคะเราก็กดโพสต์ได้เลยนะคะ ใส่หน้าปกใส่อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดโพสต์ได้เลยนะคะ มาดูนะคะหลังจากที่เราลงไปแล้วนะคะนี่นะคะเดี๋ยวก็จะโชว์ที่หน้าช่องของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วเรามาดูสถานะข้างในนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ไปเหมือนเดิมนะคะ เหมือนที่เราจะลงคลิปวิดีโอตัวอย่างสินค้านะคะ เราก็ไปที่จัดการตัวอย่างสินค้าเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่เราลงคลิปวิดีโอตัวอย่างสินค้าไปแล้ว1ชิ้นนะคะ สถานะก็จะขึ้นมาที่โปรโมทแล้วเนาะนี่นะคะ ก็จะมาขึ้นที่ว่าโปรโมทแล้วนะ ตรงนี้ก็คืออยู่ระหว่างตรวจสอบเนาะแค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ วิธีการลงสินค้าที่เราขอตัวอย่างมาจากร้านค้านะคะ ตัวอย่างฟรีนะคะ หลังจากที่เราลงครบทุกวิดีโอแล้วนะคะ เราก็จะสามารถขอตัวอย่างจากร้านค้าอื่นๆได้เรื่อยๆนะคะสำหรับครีเอเตอร์ท่านไหนที่ขอตัวอย่างสินค้าฟรีมาแล้วลงสินค้าเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมีเครดิตในการขอสินค้าในร้านอื่นด้วยนะคะ เพราะว่า TikTok เขาจะเก็บสถิติข้อมูลของเราอยู่นะว่าคุณได้สินค้ามาแล้วคุณลงคลิปตามระยะเวลาที่เขากำหนดไหมนะคะ คือ TikTok ก็จะเปิดค่าการมองเห็นให้ช่องของเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาแนะนำนะคะ วิธีการลงสินค้าตัวอย่างฟรีนะคะ ที่เราขอจากร้านค้ามานะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตคลิปวิดีโอที่มีประโยชน์ในการขายสินค้าออนไลน์อยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ